สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เราจะมาสอนวิธีการลากนะคะ เราก็กดไปที่สามตัวบนนะคะ แล้วก็มากดกลับเลขนะ เราก็มาสามตัวบนตรงนี้นะคะ เราก็มาเลือกที่ห้านะคะ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์ศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง ห้าศูนย์สอง ห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์สี่ ห้าศูนย์ห้า ห้าศูนย์หก ห้าศูนย์เจ็ด ห้าศูนย์แปด ห้าศูนย์เก้า นี่คือลากนะคะ ลากทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หนึ่งบาทก็ห้าสิบสี่บาทนะคะ ถ้าชนะก็ได้เก้าร้อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ นะ ขอยกเลิกตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้ทำเพื่อแนวทางเท่านั้นนะคะ จะทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบ ถ้าใครเขาพูดว่าลากก็คือประมาณนี้นะคะ ถ้าเขาให้สี่ศูนย์ก็กดมาที่สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์สอง สี่ศูนย์สาม สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ห้า สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์เก้า นะคะ ถ้าลากที่ถูกนะคะ หนึ่งบาทก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาทค่ะ เงินเราจ่าย ห้าสิบสี่ บาท ถ้าเราชนะได้ เก้าร้อย แล้วแต่บางเว็บนะคะ บางเว็บก็ได้ แปดร้อยห้าสิบ ประมาณนี้นะคะ นี่คือเป็นแนวทางในการลากนะคะ ลากกรีดลากกรีดนะคะ แนวทางขอลบก่อนนะคะ ตัวนี้จัดทำเพื่อแนวทางวิธีการลาก ถ้าใครบอกว่าให้ลาก หนึ่งศูนย์ เราก็กดไปที่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งศูนย์หก หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด หนึ่งศูนย์เก้า ประมาณนี้ค่ะ วิธีการลากนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะ ลากที่ถูกวิธี หนึ่งบาทก็จะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ บาทนะคะ ถ้าไม่ได้ตามนี้แปลว่าผิดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ตัวนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการลากกรีดค่ะ บ๊ายบาย